ข่าวแรกของเรานะคะมาเริ่มกันที่สาวแอฟทักษอรค่ะ ที่ได้โพสต์คลิปสุดซึ้งเลยถึงคุณพ่อหลังต้องจากลากันนะคะ แต่สาวแอฟบอกเลยว่าภูมิใจมากๆที่ได้เกิดมาเป็นลูกคุณพ่อค่ะ แม้กายจะจากแต่ความทรงจำดีๆระหว่างนางเอกสาวแอฟทักษอรกับคุณพ่อก็ยังมีอยู่ไม่ลืมเลือนนะคะ หลังจากที่จัดพิธีฌาปนกิจคุณพ่อไปเมื่อวานนี้ วันนี้ทางแอฟก็โพสต์คลิปสุดซึ้งผ่าน ไอ จี ส่วนตัวค่ะ ที่ทางนักแสดงรุ่นน้องคนสนิทอย่างนนกุลเป็นคนตัดคลิปให้นะคะ โดยได้เผยภาพแสนอบอุ่นระหว่างเธอและก็คุณพ่อตั้งแต่เล็กจนโต ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาอันพิเศษสุดๆเลยค่ะ ทั้งนี้เธอยังได้เผยความในใจผ่านข้อความด้วยว่า การได้เกิดมาเป็นลูกพ่อ คือสิ่งที่แอฟภูมิใจ แอฟจะไม่ลืมความรักความผูกพัน กอดหอม และช่วงเวลาแห่งความสุขของเรา แอฟขอกราบคุณพ่อด้วยหัวใจ พ่อจะอยู่ในใจของลูกตลอดไปค่ะ